2 1
สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ Boat test Thailand นะครับ
วันนี้คุณเอฟมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มา test เรือนะครับ ตัวนี้เป็น
<laughs> โอเค
Yamaha ML 17 นะครับ
โอเคได้เลย
พอดีผมร่วงน้ำนิดหน่อยเปียก
<laughs> โอเคเอาลองดูเรือก่อนนะฮะ
ฟ้าทางนี้
เห็นชัดไหม เรือตัวนี้สวยนะครับเป็นเรือสปีดโบ๊ทได้เลยครับ โอเคเรือสวยมากคุณเอฟขึ้นเรือเลย
โอเคเอาฟ้าขึ้นไปก่อน
โอเคเอาเลย <laughs> ใส่ขาลากสกีด้วยครับ ไอโซดูไอโซนิดนึงครับเรือ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปละ แต่ว่าผมก็ต้องเตรียมตัวก่อนครับเดี๋ยวล่วงครับ เรือตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเล็กๆกระทัดรัดดีฮะ โอเคคุณเอฟเอาไง
เดี๋ยวลองวิ่ง
เลยไหม
test ดูก่อนนะครับ
ลองวิ่งเหรอ
เดี๋ยวลองวิ่ง test ดูนะครับ
โอเคได้เลยคุณเอฟบอกลองวิ่งก่อนครับ น้ำกระจายเลยนะครับ โอเคได้แล้ว โอเค วิ่งดีเลยวิ่งดีเลยนะครับ เรือตัวนี้ข้างในก็มีที่นั่ง
ครับมีหลังคา มีอะไรนะครับไม่ร้อนนะครับเรือ
มีสี่ที่นั่งด้วยคุณเอฟรุ่นไหนเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เป็น ML 17 นะครับ
ว่างก่อนก็ได้ ว่างก่อนก็ได้
ครับตัวนี้เป็น
โอเค
ML 17 นะครับตัวนี้เรือออกทะเลได้สบายเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นเรือที่ทรงตัวดีนะครับตัวท้องเขาวีมากนะครับ
เหรอแล้วใส่เครื่องอะไรไว้
ตัวนี้เป็น140ซูซูกินะครับเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วนะครับตัวนี้ประหยัดมาก
เหรอวิ่งดีนะฮะ
วิ่งดีนะครับปี๊ดเลยนะครับได้ร่วม70กิโลเลยนะครับ
<laughs> ตัวเล็กๆนะฮะ
เรือเล็กนะครับถามว่าเครื่องใหญ่กินน้ำมันไหมไม่กินน้ำมันนะครับพี่เครื่องใหญ่เรือเล็ก คือถ้าสมมติเราใช้เรือลำนี้เราใช้เครื่อง60ไหวไหมไหวนะครับแต่ว่า มันต้องลากรอบถึง 5-6,000 รอบนะครับ 5,000 รอบอย่างเงี้ยครับ แช่แต่ว่าถ้าเครื่องใหญ่อย่างเงี้ยเราใช้แค่ 3,500 4,000 รอบก็คือจบแล้วครับ
โอเควิ่งได้ดีด้วย
วิ่งได้ดีด้วยประหยัดด้วยนะครับ
เครื่องตัวนี้น้ำหนักเบานะหัวฉีดด้วยผมว่าก็โอเคนะครับ
ออกมาเต็มนะครับเร็วกว่านี้ก็เปลี่ยนพิษใบพัดนะครับจะเร็วกว่านี้อีก
ได้เลย โอเค ใช่ไม่ใช่ตอนนี้เป็น
ตอนนี้พิษ17ใช่ครับ
17เดียว อ๋อคุณเอฟลงน้ำไป2ทีเป็นไร <laughs> โอเควันนี้หน้าหนาวคุณเอฟก็เล่นน้ำฮะก็บรรยากาศริมแม่น้ำโอเคนะครับ
ก็เปียกดีนะครับหนาวดีนะครับวันนี้วันหนาวด้วย
แต่เรือตัวนี้เหมาะมากนะผมว่าความเร็วสูงดีใช้ความเร็วสูงดี
ใช่ครับใช้วิ่งเล่นสนุกนะครับลากเวกลากอะไรได้สบายเลยนะครับ
ทางญี่ปุ่นเขา ทำเรือทักมานะฮะ
ใช่เป็นเรือ tug แล้วก็เป็นเรือตำรวจนะครับตัวนี้
เรือตรวจการอยู่นะครับตัวนี้มันเหมาะฮะมันเหมาะ
เรือที่คล่องแคล่วนะครับเลี้ยวเลี้ยวก็คือไม่หลุดน้ำนะครับ
แม่น้ำนี่ work มากเลยทะเลก็โอเคนะผมว่า 4-5 คนก็เจ๋งดีฮะ
วิ่งสบายเลยครับ
เจ๋งดีเรือลำนี้เร็วมาก
ใช่
ทรงตัวดีมากฮะขับเมื่อกี้ตอน test เรือผมว่าขับดีมากฮะวงเลี้ยวอะไรใช้ได้เลยครับ โอเคคุณเดฟวันนี้มีอะไร ฝากเปิด
ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็เรือก็เล่นก็ค่อยๆเซตกันไปนะครับเพราะว่าทีเดียวจบมันก็ไม่จบนะครับเรือเก่า
เรือลงน้ำครั้งแรกมันไม่จบง่ายๆหรอกครับมันต้องครั้งสองครั้งถึงจะจบนะฮะ
ใช่ครับ 2-3 ครั้งนะครับเราก็ต้องค่อยๆทำไปครับ
ค่อยๆทำไปฮะใจเย็นนะครับ
ตามเซตไปครับ
อย่ารีบร้อน
ใช่ครับถามว่ามันจะจบแบบรถเลยมันไม่ได้นะครับเพราะเรือมันวิ่งที5,000 รอบ
ใช่ใช่ครับ
4,500 รอบ 5,000 รอบนะครับแช่อยู่
ไอเรามา test นะครับก็มา test เบื้องต้นนะฮะ
ใช่ครับเรามา test เราก็ไม่ได้วิ่ง test กันเป็นวันนะ <laughs> เราวิ่งกันก็ประมาณชั่วโมง2
test เนี่ย
ชั่วโมงนะ
ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ให้มันดูอารมณ์แล้วก็เครื่องมันใช้ได้
ใช่ครับให้มัน smooth ก็โอเคฮะ
setting มาดีตอนนี้ก็สตาร์ทมาร่วมชั่วโมงแล้วครับ
ชั่วโมงกว่าแล้วฮะ
ใช้ได้แล้วฮะใช้ได้แล้ววิ่งดีแล้ว
<laughs> นิ่งนะ
เริ่มนิ่งแล้ว
โอเคสำหรับลำนี้ก็เดิมเมื่อก่อนมันเป็นเครื่องวางท้องนะครับแต่มาใส่
โอเค
outboard ก็โอเคกว่าเดิมเยอะเลยนะครับดีมากดีมากครับวิ่งดีมากครับ
วิ่งดีนะฮะเราเคยทำเรือแบบนี้เซตดีๆวิ่งไป100นะครับ
ใช่เคยเมื่อก่อนเคยเซ็ตเอาเครื่อง200ใส่วิ่งได้อยู่ร่วม
100
รู้สึกว่าจะ120กิโลนะครับคุยอยู่100นะครับ ลำนั้น
เรือแบบนี้
เรือตัวนี้มันทรงตัวดีนะ
การทรงตัวที่ดีมากนะครับน่าสนใจอีกลำหนึ่งนะฮะ
ใช่ฮะ ครับ
ก็เป็นผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับคนไทยนะครับ
ใช่ฮะ และเรือพวกนี้ราคามันติดฟอยฮะ
ราคาถูกมากเรือเร็วมากฝรั่งที่เซ็ตเรือได้วิ่งเป็นร้อยเนี่ยนะฮะมันใช้เงินเยอะมากนะครับแต่บ้านเราเรือญี่ปุ่นราคาไม่แพง